ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรี ได้รับการจัดตั้งในปีพุทธศักราช 2535 ปัจจุบันสังกัดกองคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อจัดเป็นสวัสดิการด้านการฝึกอาชีพ ให้แก่กลุ่มเยาวชนและสตรีในภาคตะวันออก บนพื้นที่ดิน 64.5 ไร่ ของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ซึ่งได้รับบริจาคโดยศาสตราจารย์ฉลวย มักกะลสาร มูลค่า 10 ล้านบาท และเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระชันษาครบ 36 พรรษา จึงได้กราบทูลถวายเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ และขอพระราชทานพระราชานุญาตใช้ชื่อศูนย์ว่า ศูนย์ฝึกอาชีพเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาครบ 36 พรรษา และทรงมีพระเมตตายิ่ง ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 8 เมษายน 2535 และเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดศูนย์ในวันที่ 23 ธันวาคม 2535 และได้เปิดดำเนินการฝึกอาชีพนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยมีเป้าหมายเพื่อการให้บริการฝึกอาชีพในสาขาต่างๆ แก่ประชาชนผู้ขาดแคลน ด้อยโอกาสทางสังคม ไม่มีงานทำ และไม่มีทุนทรัพย์ที่จะศึกษาต่อ ให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในวิชาชีพ และความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว และเพื่อป้องกันปัญหาการใช้แรงงานเด็กในทางผิดกฎหมาย เสื่อมเสียศีลธรรม ปัญหาการว่างงาน ปัญหาสังคมอื่นๆ อีกทั้งเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในชนบท อันเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศ ผู้ที่สามารถเข้ารับการฝึกอบรมวิชาชีพ คือเยาวชนชาย หญิง และประชาชนผู้ด้อยโอกาส อายุระหว่าง 15-60 ปี มีความประพฤติดี เป็นผู้ด้อยโอกาสที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สมุทรปราการ นครนายก สระแก้ว และจังหวัดใกล้เคียง การฝึกอบรมประกอบด้วยการฝึกอบรมภายในศูนย์และชุมชน สำหรับการฝึกอบรมอาชีพภายในศูนย์ ประกอบด้วย แผนกตัดเย็บเสื้อผ้า แผนกบริการโรงแรม แผนกช่างไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศ แผนกตัดผมชาย แผนกเสริมสวยสตรี แผนกโภชนาการ และแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพร ส่วนการฝึกอบรมอาชีพในชุมชน เป็นการอบรมให้แก่กลุ่มสตรีและครอบครัวในพื้นที่ 9 จังหวัดรับผิดชอบ ตามกิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว กิจกรรมสนับสนุนการรวมกลุ่มประกอบอาชีพ และกิจกรรมเสริมสร้างโอกาสในการดำเนินธุรกิจแก่สตรี โดยกลุ่มสามารถเลือกอบรมอาชีพที่สนใจ ทั้งนี้จะต้องเป็นวิชาชีพที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงาน และสมาชิกสามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้อย่างมั่นคง ผู้เข้ารับการฝึกอบรมภายในศูนย์จะได้รับการบริการอาหาร 3 มื้อ เครื่องแบบที่ใช้ในการฝึกอบรม ของใช้ส่วนตัวที่จำเป็น รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกอบรม บริการด้านสังคมสงเคราะห์ การรักษาพยาบาล การบริการด้านนันทนาการภายในศูนย์ ตลอดจนที่พักอาศัยสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่ไม่สามารถเดินทางไปกลับภูมิลำเนาได้ และเมื่อผู้เข้ารับการฝึกอบรมสำเร็จการฝึกแล้ว จะได้รับประกาศนียบัตรจากกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ตลอดจนบริการจัดหางาน ทั้งหมดนี้คือภารกิจอันสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่ด้อยโอกาสให้เป็นผู้มีความสามารถทัดเทียมผู้อื่นในการประกอบอาชีพที่สุจริต เป็นบุคคลที่มีคุณค่าของครอบครัว และสามารถดำรงตนในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี ทัดเทียมกับบุคคลอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะส่งผลต่อการพัฒนาประชากรของประเทศให้ยั่งยืนสืบไป